ครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ของกล้องติดรถยนต์นะครับผมในส่วนของกล้อง HD DVR หรือว่าเรียกสั้นๆง่ายๆว่ากล้องติดรถยนต์นะครับ ส่วนการทำงานคร่าวๆนะครับ ก็อย่างตัวกล้องเนี่ยจะประกอบไปด้วยอย่างแรกเลยก็คือเป็นจอมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดปิด ปุ่ม Record นะครับ แล้วก็ปุ่มเมนูเอาไว้เลือกโหมดการตั้งค่าต่างๆ แล้วปุ่ม Up Down เอาไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ปุ่มโหมดเนี่ยเอาไว้เลือกในส่วนของช่องพอร์ตในการทำงานนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายของกล้องเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Pop Up เปิดออกมาเนี่ยจะเป็นในส่วนช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับที่เอาไว้ชาร์จไฟหรือว่าเป็นสายพอร์ต ยู เอส บี เอาไว้เสียบเข้าคอมพิวเตอร์เอาไว้ถ่ายข้อมูลลงคอมพิวเตอร์ในส่วนของไฟล์ภาพวิดีโอหรือว่าเสียงนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นในส่วนของอ่าช่องใส่ เอส ดี card หรือว่า micro เอส ดี card นะครับแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น micro เอส ดี card ที่มีอะแดปเตอร์นะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่สองกิก ถึง สามสิบสองกิกเลยนะครับผม แล้วก็การใช้งานก็เสียบ ยู เอส บี เอส ดี card เข้าไปนะครับ เสียบกดไปให้การ์ดล็อกกับกล้องนะครับ ล็อกเสร็จก็ปิดฝานะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็กดปุ่มเปิดด้านนี้นะครับ ครับผมพอเปิดกล้องมาแล้วนะครับ กล้องก็จะก็จะทำงานในส่วนของโหมดพร้อมถ่ายวิดีโอนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะถ่ายวิดีโอเนี่ยเราก็กดปุ่ม Record ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ๊บ กล้องก็จะบันทึกภาพรันภาพไปเรื่อยๆนะครับ เป็นวินาทีนะครับผมไล่ไปจนถึงครบนาทีนะครับผมแล้วก็พอเราหยุดบันทึกแล้วก็กดปุ่มตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง Record ที่เดิมเลยนะครับ กล้องก็จะหยุดบันทึกภาพนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนโหมดไปส่วนของการถ่ายภาพนิ่ง ให้กดปุ่มโหมดตรงนี้ครับหนึ่งครั้ง ก็ตรงนี้จะเป็นโหมดถ่ายภาพนิ่ง ก็กดตรงนี้ปุ่ม Record เหมือนเดิมเหมือนปุ่ม Enter นะครับ กดปุ๊บกล้องก็จะทำการถ่ายภาพนิ่งนะครับผม แล้วก็ถ้ากดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการบันทึกเสียง เรากดตรงนี้ปุ๊บกล้องก็จะเริ่มการทำงานในส่วนของการบันทึกบันทึกเสียงนะครับ ก็จะรันเวลาในการบันทึกไปเรื่อยๆนะครับผม พอจะหยุดบันทึกก็กดปุ่ม Record เหมือนเดิมนะครับผม กดปุ๊บกล้องก็จะสั่งการให้หยุดทำงานนะครับ แล้วก็กดปุ่มโหมดไปอีกทีหนึ่งปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันในส่วนของ play ภาพ play เสียง หรือว่าดูภาพที่เราถ่ายไปนะครับ ก็วิธีการเลือกก็จะมีปุ่ม up down ตรงนี้นะครับ ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ก็อันนี้จะเป็นรูปที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดลงมาก็จะเป็น สอง สาม สี่ ห้า เลือกตามลำดับภาพ ถ้าสายไว้ถ่ายไว้สิบไฟล์เนี่ยก็จะมีสิบ สิบในส่วนของสิบข้อสิบไฟล์ข้อมูลเราก็เลือกจะดูไฟล์ไหนอย่างเช่นอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเราเลือกในส่วนของการ play ภาพนะครับ อย่างสมมติเราเลือกอ่าวิดีโอชิ้นนี้ที่เราจะเล่นนะครับ เราก็เลือกไปที่หน้าตรงนี้นะครับผมเป็นตัวของวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Record ตรงนี้นะครับ เหมือนเป็นการเล่น play นะครับผม กล้องก็จะ play ภาพที่เราเคยถ่ายไว้นะครับ เป็นการทำงานในส่วนของกล้องที่บันทึกไว้จะเป็นช่วงที่เราขับรถบนถนนหรือว่าเป็นภาพนิ่งเป็นไฟล์เสียงต่างๆ ก็จะเล่นจากตรงนี้นะครับ ในส่วนของโหมดหน้านี้นะครับผม ถ้าจะหยุดในส่วนของการทำงานในส่วนของหยุด play เนี่ยก็กดปุ่มเดียวปุ่มเดิมก็คือปุ่ม Record นะครับจะแทนปุ่ม Enter นะครับผมกดปุ๊บกล้องก็จะหยุดในส่วนของการ play นะครับ แล้วก็กดโหมดกลับไปอีกทีหนึ่งก็จะเป็นโหมดของการถ่ายวิดีโอปกตินะครับผม แล้วก็ในส่วนของเมนูกันบ้างเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ กดไปเข้ามากด กดเมนูปุ๊บจะเข้ามาส่วนการตั้งค่ากดเหมือนเดิมครับปุ่ม Record ในการเลือกเข้ามาในโหมดของการตั้งค่าแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็อันแรกเลยบรรทัดแรกก็จะเป็นในส่วนของ Movie Size ก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ขนาดความชัด HD ขนาดชัดมากชัดระดับกลาง หรือว่าชัดน้อยยิ่งชัดมากก็จะกินเนื้อที่มากขึ้นอีกนิดนึงแต่ถ้าชัดระดับกลางก็จะเหลือเนื้อที่ไว้ค่อนข้างเยอะถ่ายได้นานขึ้นนะครับผม ก็ถ้าเราเลือกเราก็กด up down เหมือนกันแล้วกดปุ่ม record ในการเลือกนะครับเหมือนเดิม แล้วก็เลือกลงมาอีกด้านนึงจะเป็น การตั้งวันที่นะครับ date stamp ก็คือว่าถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นการให้ date stamp เป็น on off นะครับผม off off ก็คือว่าเวลาถ่ายภาพมาก็จะมีจะไม่มีในส่วนของวันที่เวลาบอกนะครับ แต่ถ้าเลือกมาในส่วนของ D and T ก็คือ date and time เนี่ยก็จะกดเข้าไปเลือกปุ๊บก็เวลาถ่ายกลับมาก็จะมีในส่วนข้อใต้เวลาใต้ภาพว่าเวลานี้เวลากี่โมง แล้วก็ถ่ายเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ลงมาอีกโหมดหนึ่งจะเป็น motion detect นะครับผม motion detect นี่จะเป็นโหมดที่น่าสนใจมาก เพราะว่ากล้องราคาระดับนี้นะครับมีโหมดแบบนี้ด้วยก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่านะครับ โหมด motion detect เนี่ยจะเป็นในส่วนของถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ จะมีให้เลือก on กับ off นะครับ โหมดนี้เหมาะสำหรับการตั้งกล้องในส่วนของการ การถ่ายภาพในส่วนของการดัดแปลงกล้องเป็นในส่วนของกล้องวงจรปิด หรือว่าเอากล้องติดไว้ในรถจอดรถทิ้งไว้ในลานจอดรถตามห้าง หรือว่าจอดรถข้างถนนหรือว่าฝากลานจอดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าตั้งในส่วนของการแอบถ่ายตรงนี้ก็ถ้าเราเลือก off ก็จะปิดโหมดนี้ไว้ แต่ถ้าเลือก on เนี่ย ลักษณะการทำงานของมันก็คือก็กด on ปุ๊บ motion detect เป็น on เนี่ยเวลาการทำงานเนี่ยเรากลับไปหน้าปกตินะครับ แล้วก็กดปุ่มพร้อมถ่ายคือกลับไปหน้าที่พร้อมถ่ายวิดีโอ กดปุ่ม play ปุ่มผม record หนึ่งครั้งนะครับผม ปุ๊บกล้องจะยังไม่ record นะครับ จะ record ก็ต่อเมื่อในส่วนของภาพเนี่ยมีการเคลื่อนไหวในส่วนของภาพเนี่ยพอเอามือไปลูบเนี่ยปุ๊บมือผ่านหน้ากล้องเนี่ยกล้องจะเริ่ม record ทันที พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งไม่มีภาพเคลื่อนไหวไม่มีสิ่งเคลื่อนไหวหน้ากล้องเนี่ยกล้องก็จะหยุด record ประมาณสองนาทีกล้องก็จะหยุด record อยู่ในโหมด standby พอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่าถ้ามีคนเดินผ่านหน้ากล้อง หรือว่ามีในส่วนของความเคลื่อนไหวผ่านหน้ากล้องเนี่ยกล้องก็จะจับสัญญาณแล้วก็บันทึกการ record อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโหมดนี้ก็จะดีในส่วนของการประหยัดเนื้อที่กล้องไม่ได้ถ่ายแช่ยาวตลอดจะถ่ายแช่ จะถ่ายไว้ก็ต่อเมื่อมีสิ่งเคลื่อนไหวมาผ่านหน้ากล้องอย่างเช่น คนเดินผ่านหน้าบ้านเรา คนเดินผ่านหน้ารถเราหรือว่าเดินในส่วนของผ่านเข้ามาในกล้องเนี่ยกล้องก็จะถ่ายบันทึกไว้ทำความเข้าใจง่ายๆ ก็จะเหมือนเหมือนกล้องแอบถ่ายสัตว์นะครับเหมือน ตามป่าเวลามีสัตว์หรือว่ามีคนเดินผ่านกล้องก็ทำงานถ่ายภาพวิดีโอไว้นะครับ แต่โหมดนี้ไม่แนะนำในส่วนของการเปิด เปิดใช้งานในขณะที่รถวิ่งอยู่ เพราะว่าเวลารถจอดเนี่ยภาพมันจะหยุดทำงานอัตโนมัติหยุด record นะครับ พอรถวิ่งมันก็จะถ่ายอีกหยุดวิ่งหยุดวิ่งมันก็จะหยุดถ่ายหยุดถ่ายอยู่เงี้ยมันจะบางทีมันเราเอามาเพมเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถ่ายมาภาพมันดูกระโดด หรือว่าดูในส่วนของข้ามช็อตบางทีเราเปิดเผลอเปิดโหมดนี้ทิ้งไว้นะครับผมถ้าไม่ได้ใช้ในส่วนของตรงนี้ก็ motion detect เหมือนเดิมนะกด off ไว้ปิดนะครับผมลงใหม่อันนึงก็จะเป็น loop record นะครับผม loop record ก็จะมี on off เหมือนเดิม ถ้าเลือกแต่ตรงนี้ผมเลือกไว้ในส่วนของ on loop record ก็คือว่าในส่วนของกรณีการ์ดแปดกิกนะครับถ่ายมาเกือบจะเต็มแล้ว ถ้าเราตั้ง on ของ loop record loop record ไว้ตรงเนี้ยกล้องก็จะ run ทับไฟล์อันแรกเหมือนเล่นทับอะครับ อย่างมีเราถ่ายมา สิบ ไฟล์ ไฟล์ที่ สิบ เป็นไฟล์สุดท้ายมันก็จะเป็นไฟล์ที่ สิบเอ็ดเนี่ยก็จะไปแทนไฟล์ที่ หนึ่ง ใหม่ ก็วนทับอย่างนี้แต่ถ้าเราตั้งว่า off ไว้นะครับ กดเลื่อนปุ๊บ กด off ไว้ปุ๊บ พอกล้องถ่ายมาถึงการ์ดแปดกิกเนี่ยสมมติถ่ายมาเต็มการ์ดปุ๊บ กล้องจะไม่เล่นทับครับ แต่ว่าจะขึ้นคำว่า full card หรือว่าการ์ดเต็มนะครับ เราก็เปลี่ยนการ์ดใหม่หรือว่าถ่ายในส่วนของข้อมูลของไฟล์ภาพเนี่ยลงคอมพิวเตอร์หรือว่าครับหรือว่า format การ์ดใหม่ก็นำการ์ดมาใช้ใหม่หรือเปลี่ยนการ์ดอันใหม่ได้เลย แต่สำหรับผมจะเปิดในส่วนของอ่า on ไว้ให้มันเล่นทับไปเลยนะครับผมเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ของการ์ดไม่ต้องซื้อการ์ดใหญ่มากก็ได้นะครับผมก็สามารถเล่นทับได้นะครับผมหรือว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรสำคัญแล้วก็กดปุ่ม stop record ไว้นะครับผมแล้วก็ลงมาอีกอันนึงจะเป็น loop time นะครับ loop time กดเข้าไปปุ๊บ loop time ก็จะเป็นส่วนของการตั้งการบันทึกครับ กล้องตัวนี้จะบันทึกภาพเป็นไฟล์ๆไปไม่ได้บันทึกแช่ยาวเหมือนกล้องถ่ายวิดีโอนะครับอย่างเช่นเราบันทึกเป็น สอง นาที ห้า นาที สิบ นาทีเนี่ยก็คือว่าถ้าเราตั้งไว้ที่ ห้า นาที พอกล้อง record มาถึง ห้า นาทีปุ๊บมันจะตัดเริ่มเป็นไฟล์ที่ สอง พอไฟล์ที่สองเล่นไป ห้า นาทีปุ๊บก็จะตัดเป็นไฟล์ที่ สาม ก็เลือกได้มีตั้งแต่ สอง นาที ห้า นาที หรือว่า สิบ นาทีนะครับผม กดเมนูออกไปนิดนึงกลับไปหน้าเลือกปกติไล่ลงมาก็จะเป็นในส่วนของ video sound video sound ก็จะมี on off เหมือนเดิม on ก็คือว่าให้บันทึกเสียงไปด้วยขณะบันทึกภาพหรือว่า off ก็คือว่าให้บันทึกภาพอย่างเดียวไม่ต้องบันทึกเสียงเผื่อมีการสนทนาในรถไม่อยากให้ใครรับรู้หรือว่าไม่อยากให้ใครได้ยินตรงนี้ก็กด off ไปก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกโหมดหนึ่งก็เวลาเรากดเมนูเข้ามาเนี่ยสังเกตดีๆมันจะมีในส่วนของเป็นรูปค้อนหรือว่าประแจอยู่นะครับก็คือเป็นการเป็นกฎของการ setting ถ้าจะมาโหมดนี้ให้กดปุ่มโหมดหนึ่งครั้งก็จะตรงขอบเนี่ยสังเกตง่ายจะเป็นสีฟ้าคือจะเลื่อนมาส่วนของการ setting นะครับกดปุ่ม record เหมือนเดิมในการเลือกเข้าไปในโหมดนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอันแรกที่เข้าไปก็จะมีของ sound นะครับ sound กดเลือกเข้าไปปุ๊บก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าเสียงชัตเตอร์นะครับ ว่าจะให้มีในส่วนของเสียงชัตเตอร์ไหมนะครับผม หรือว่าการตั้งในส่วนของ volume ปุ่มกดว่าจะให้มีเสียงกดไหมหรือว่าไม่มีเสียงนะครับ ปุ่มเสียงสตาร์ทเปิดปิดจะเอาเสียงไม่มีเสียงเลยเป็นเสียงเปิดกล้องแบบนี้หรือว่าเลือกการทำงานของเสียงเวลาเปิดกล้องจะมีเสียงนะครับ หรือว่าเสียงชัตเตอร์เนี่ยจะมีจะเอาแบบมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ได้นะครับ กดเมนูกลับไปหน้าปกติ ก็จะมีในส่วนของที่สำคัญสำคัญเลยก็จะมีในส่วนของ power save power save ผมจะตั้งเป็น off ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าน้าท่านใดอยากจะประหยัดพลังงานเนี่ยก็กดเข้าไปก็ได้ เลือกมีให้เลือกแต่ ห้า นาที สาม นาที หนึ่ง นาที power save หมายความว่าบางทีกล้องเปิดทิ้งไว้สมมติเราตั้งไว้ที่ off เนี่ยกล้องเปิดทิ้งไว้ก็เปิดทิ้งไว้เรื่อยๆจนกว่าแบตจะหมดมันก็ดับไปเองนะครับ หรือว่าถ้าเราตั้งไว้ที่ ห้า นาที พอกล้องเปิดทิ้งไว้โดยไม่ได้ถ่ายภาพเนี่ยเปิดทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีเนี่ยกล้องจะปิดตัวเองอัตโนมัติเหมือนเราตั้งเวลาปิดทีวีประมาณนั้นนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานเผื่อเผลอเปิดกล้องทิ้งไว้ครับผมจะตั้งไปที่ off ไปเพราะว่ากล้องจะถ่ายในรถตลอดอยู่แล้วนะครับผมก็ลงมาที่สำคัญก็จะมีตั้งค่าวันที่เวลานะครับ ก็เข้าไปเลือกตั้งค่าเวลาวันที่เวลาได้เลยนะครับผมกดเมนูกลับ back ออกมานะครับผมลงมาอีกก็จะเป็นในส่วนของ language ก็คือภาษานะครับ กดปุ่ม record เข้าไปมีให้เลือกภาษาอังกฤษไทยจีนญี่ปุ่นนะครับ แต่ตรงนี้ผมตั้งไว้ในส่วนของภาษาอังกฤษก็กดปุ่มปุ๊บเลือกภาษาอังกฤษ ลงมาจะเป็นในส่วนของ ที วี out ที วี out ก็จะเป็นการตั้งค่าของภาพนะครับว่าจะเป็นในส่วนของ PAL หรือว่า เอ็น ที เอ็น ที เอส ซี นะครับผมก็เลือกใช้งานตามลักษณะของทีวีของแต่ละบ้านได้เลยนะครับผมกดเมนู back ออกมาอีกทีหนึ่งกดลงมาปุ๊บ Start up Image ก็คือว่าในส่วนของเวลาเปิดกล้องจะมีภาพในส่วนของถ้าเป็นกล้องเดิมๆเนี่ยจะเป็นภาพของรถ หรือว่าถ้าเราจะตั้งแบบไม่มีภาพก็ได้คือให้กดเปิดกล้องมาก็เป็นโหมดพร้อมถ่ายเลยก็ได้นะครับ กดเมนู back ออกไปส่วนลงมาอีกครั้งหนึ่งจะเป็น format format นี้หมายความว่าเป็นการในส่วนของ format card นะครับผมถ้าเรากด format เนี่ยที่เราถ่ายมาก็จะเหมือนเป็นการอย่างการ์ดสองกิกเราถ่ายมาขับรถมาแวะปั๊มก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นเนี่ยก็กด format card format card ให้การ์ดเป็นศูนย์เลยก็ได้แล้วก็เริ่ม record กันใหม่ก็ได้นะครับลงมาอีกอันนึงจะเป็นในส่วนของ ไอ อาร์ แอล อี ดี นะครับ ไอ อาร์ แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นในส่วนของอ่าการถ้าเราตั้ง off ไปนี่ก็คือว่าปุ่มในส่วนของ flash แสงอินฟราเรดด้านหน้าเนี่ยจะไม่ทำงาน แต่ถ้าเราตั้ง on ไว้เนี่ยก็อินฟราเรดก็จะทำงานพร้อมถ่ายในเวลากลางคืนนะครับ ตั้งเป็น on ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้พร้อมถ่ายในเวลากลางคืนได้เลย เวลาขับรถไปในส่วนของภาพแสงสว่างน้อยลง ตรงนี้ก็จะทำงานได้เลยนะครับผม ก็เลือกลงมาอีกก็จะเป็นในส่วนของอาจจะเป็นปุ่ม reset อันนี้ไม่เป็น reset ตั้งค่ากล้องใหม่นี่ไม่ต้อง reset ก็ได้นะครับ หลักๆการทำงานก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็นะท่านใดที่ซื้อไปเนี่ยก็ลองดูวิธีการใช้งานตัวนี้คร่าวๆก็ได้ เพราะว่าในในส่วนของอ่า manual ที่แถมไปกับตัวกล้องเนี่ย บางทีมันจะเป็นเฉพาะอ่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนนะตรงเนี้ยจะไม่มีภาพประกอบครับ ดูการใช้งานจะยากนิดนึง ตรงนี้ผมก็เลยทำวิดีโอมาให้นานาให้ลองอ่าที่ซื้อกล้องไปลองเล่นตามโหมดดู เพราะว่าจะได้ใช้งานกล้องได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ เพราะว่าในตัวกล้องก็มีในส่วนของฟังก์ชันที่น่าสนใจหลายตัวเหมือนกันยังไงก็อ่าก็เผื่อเป็นประโยชน์กับน้านะ ที่ซื้อไปนะครับ ก็ส่วนตัวกล้องก็ภายนอกก็จะประกอบไปด้วยมอนิเตอร์อย่างที่แจ้งไปแล้วมอนิเตอร์ก็ปรับตั้งได้ครับ ตามความเหมาะสมจะบิดซ้ายขวานะครับ หรือว่าปิดไปเลยก็ได้ หรือว่า ในส่วนของช่องก็จะมีช่องอ่าช่อง เอ วี out นะครับเอาไว้เสียบในส่วนของทีวีหรือว่าเปิดมาก็เป็นที่ใส่ เอส ดี card ตามที่ได้แจ้งไว้นะครับ แล้วก็การทำงานก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้